สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจ ชอบไหมถามใจ EP ห้าสิบเก้าขีดสอง ครับ EP นี้จะเป็น EP สรุปสำหรับเกมอ่า Ragnarok Crush นะครับ ก็เกมนี้ถามว่าสนุกไหมจริงๆสนุกนะ ก็แต่ว่าเล่นไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ ก็วันนี้ล็อกอินวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็หยุดยาวเหมือนทุกคนเลยครับ เนาะสี่วันยาวไปยาวไปนะครับ ก็ หลังจากลองเล่นมาแล้วนะ คือเหมือนกับประมาณว่าต่อให้คุณจะ อัพคู่หูแรงแค่ไหนก็ตามนะ มันก็ยังแพ้ตัวทองนะครับ แต่เพิ่มเติมคือตัวทองเนี่ย หาส่วนอัพดาวยากมากนะครับนี่ พอเราจะอัพดาวขึ้นเนาะ มันจะต้องใช้ส่วนของมันเองอะครับ ก็คือเป็นเป็นตัวนะหนึ่งตัวนะครับ เราก็ต้องทำไง เราก็ต้องไปหมุนกาชาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้เนาะ ซึ่งเรือเกลือ เกลือไม่พอ เกลือไม่พอทุกคนยังได้ตัวอื่นมาด้วย อย่างไอตัวไอตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ย ความหมายคือก็เป็นหมุนกาชานี่แหละ แล้วก็ได้มานะครับ คือไม่อยากได้อยากได้ตัวเดิม จะได้อัพดาว เออ ก็ได้แหละครับ คือพอเราไม่เติมปุ๊บเปอร์เซ็นต์การที่เราจะได้ของดีมันก็จะน้อยไง เพราะว่าเราได้แต่ของทำของที่เราทำ quest มาเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมสะสมเพชรได้แค่ประมาณหมื่นกว่านะ ก็ผมใช้หมุนอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ผมใช้ E สี่พัน เนี่ยไปสองรอบนะ ซึ่งแบบไม่ได้อ่ะ เออ ตะเตือนใจมาก ก็อันเนี้ยผมยังไม่ได้เข้าวันนี้นะ อันนี้คือเปิดเกมมาปุ๊บแล้วเข้าเลยนะ ก็วิธีการเกมนี้เนาะเรา มันมีอะไรให้เล่นบ้างใช่ไหมครับ หนึ่งเลยคือเราต้องเช็คไอ้พวกที่มันเป็นจุดแดงเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น festival นะครับ วันที่เจ็ดนี่ อันนี้จะเรียกว่าไงดีนะ อันนี้น่าจะเรียกว่าอ่าเทศกาลต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่ละกันนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนเกมทั่วไปเนาะ เราก็จะทำ quest แล้วก็ไอ้เห็นไอ้ขวดสีสีเมื่อกี้ไหมขวดสีสีเมื่อกี้มันคืออันนี้นะครับ มันจะเป็น item ที่เราใช้ระหว่างเล่นได้นะครับ อ่า item ที่ใช้ระหว่างเล่นนะครับ มีอันนี้ อันนี้คือ reset reset หมายถึง มันจะสลับตำแหน่งแบบสุ่มนะครับ กับตัวทุกตัวในในที่เรามีในกระดาษนะครับ ถ้าสมมติมันอยู่ห่างไกลกันมาก ลองสุ่มดูนะ ลองใช้ยา reset ดูนะครับ มันจะกระเถิบมาใกล้กัน หรือบางทีมันอาจจะรวมกันไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ อันนี้ เป็นรูปทีนนะครับ ก็เพิ่มเพิ่มจำนวนก้าวอีกห้าอันนะครับ ก็คือเราสามารถเลื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้อีกห้าครั้งนะครับ แล้วก็ดาวเลเวลอันนี้จะเป็น มันจะเป็นสุ่มอัพหนึ่งขั้นนะครับ ก็คือเพิ่มได้แค่หนึ่งเลเวล จากเวลหนึ่งไปเวลสองจากเวลสองไปเวลสามนะครับ ก็ได้สุ่มแค่สาม สามตัวเท่านั้นนะครับ คือบางทีมันก็ สุ่มได้ห่วย ก็คิดดีๆก่อนใช้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นยาสลับครับ คือเราจะจิ้มตัวไหนไปวางตำแหน่งไหนก็ได้ นะครับ อันเนี้ยใช้ดี แล้วก็ผมใช้บ่อยด้วยนะครับ ผมจะใช้ ผมจะใช้สองอันคู่กันก็คือ อ่า ถ้าผมไม่ใช้อันนี้นะ คืออันนี้คือแบบ มันอยู่ห่างไกลกันมาก มันจะ มันอาจจะต้องใช้ตัวเนี้ย มากเกินกว่าสองอัน จริงๆด่านด่านหนึ่งเราให้ มันให้ คือคุณเห็นจำนวนก็จริงนะ แต่เราใช้ได้เต็มสามสามไม่ได้นะ มันจำกัดให้ใช้แค่ หนึ่งด่านน่ะ ได้แค่สามอันเท่านั้นนะครับ ก็คืออันนี้ได้สามครั้ง ไอ้นี่ได้สามครั้ง ไอ้นี่ได้สามครั้ง ไอ้นี่ได้สามครั้งนะครับ ได้แค่นั้น ต่อให้คุณจะมีเป็นร้อยชิ้น แต่มันก็ใช้ได้แค่สามครั้ง เท่านั้นนะครับ ในด่านนะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนตัวฮีโร่นะครับ ก็พอครบแล้วก็อย่าลืมมาเปิดนะ เออ อันนี้ผมก็เปิดไปเรื่อยไปเปื่อยอะ เออ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่ครบ อันนี้มันเหมือนมันให้เลือกนะครับ ว่าจะให้เปิดตัวไหน แต่ว่า คือมันยังไม่ครบอะ มันเปิดไม่ได้ เออ อ่า ยังมีไม่ครบ อ๋อ อันนี้เป็น อ่า อันนี้คือมันเป็นตัว มีเป็นตัวไปแล้วนะ แต่ว่ามันจะเป็นการสุ่มครับ เลือกแต่ละธาตุนะครับ แล้วก็มี อ่า คู่มือ คู่มืออันนี้คือความสำเร็จนะครับ เราจะต้องเข้ามาเพื่อ จิ้มรับเพชรนะครับ แล้วก็มีข้างในอีกนะครับ นี่ อันนี้คือตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีผูกมัด นี่ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนโบนัส เหมือนโบนัสฮีโร่รวมกันนะครับ เดี๋ยวนะ อัปเกรดได้เหรอ โอ้ อืม แล้วก็อันนี้เป็นคู่มืออุปกรณ์ครับ ก็คือคู่มือที่เราได้รับมานะครับ นี่ อย่างของผมเนี่ยสี เขียวกับสีเทาเนี่ย เราได้มาเต็มแล้วนะครับ ส่วนสี ม่วงนี่เราก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็สีทองเราเพิ่งได้แบบโบนัสเจ็ดวันเมื่อกี้เลย นะครับ ล็อกอินเจ็ดวัน เนาะ อ่า อ่ะ กิว กิวนะครับ กิวที่ต้องทำเนาะ จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ก็มีแค่นี่ มันเหมือนเป็นทำความสะอาดกิว นี่ ปิ้ง ได้ของมานะครับ ก็คือได้เหรียญกิวนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่บริจาคนะครับ ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ใช้เงินหนึ่ง ใช้เงินสองนะครับ แล้วก็ ใช้เพชรนะครับ นี่ เสร็จปั๊บ เราก็มาดูร้านค้ากิวได้นะ เผื่อของที่เราจะซื้อ จริงๆผมสะสมของอยู่นะ มันมีของที่อยากได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกนี่แหละความหมาย นี่ เห็นปะ ตอนนี้มี สี่พัน เองอะ่ะ อืม เดี๋ยวต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จะได้แบบดุ้มเทียวนะครับ แล้วก็พร อันนี้ก็จะเป็นอัพสกินเหมือนเหมือนปกติเลยนะ แต่ว่ากิลที่ผมอยู่เนี่ยน่าจะเป็นกิลร้างนะ ไอ้กิลอื่นๆน่ะทำไมไม่เข้าหรอ มันไม่รับนะ เพราะว่าเรา เราเข้ากิลได้แต่วันแรกแต่ว่า มันไม่มีใครกดรับเลยเว้ย คือผ่านไปแบบ คือคือพลังในกิลผู้นำอ่ะ มันเลื่อนขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีการเตะคนออก แต่ว่ามันไม่มีใครรับเราเลยเว้ย ซึ่งเราเราก็ไม่ได้อันดับต่ำนะ อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ นี่ ตรงนี้ เนี่ย ไอ้อย่างอันเนี้ยเราก็ อันดับสิบสามเงี้ย เออ ซึ่งเราก็ไม่ได้อันดับต่ำไง แล้วก็อ่ะ best level อ่ะ เราที่ยี่สิบเงี้ยครับ อ่ะ พลังเนี่ยเรา สามสิบแปดนะอันดับนะ ถ้าไทยอิลิกเนี่ยที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรวะเนี่ย ท้าทายบาฟเมต อ้าวทำไมไม่ติดอันดับ อ๋อ มันไม่มีใครติดอันดับ อ่า แล้วก็อันนี้เนี่ยผมที่สามสิบเจ็ดเนาะ แล้วก็อันนี้ไม่ติดอันดับ มันคืออะไรวะเนี่ย บ้านพัก ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอันนี้คืออะไรนะครับ แล้วก็คิวนะครับ อยู่ที่สี่สิบแปดนะ ไอ้คิวแรกๆเห็นใช่ไหมว่าเนี่ยมันมีว่างอยู่ พอลองสมัครดันไม่รับนะ ไอ้คิวสยามเนี่ยตอนว่างนี่ก็ไม่รับนะ เออ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราเป็นคนไทย <laughs> อย่างไอ้ Kingdom ที เอช เนี่ยก็ก็เคยกดสมัครตอนมันว่างนะ แต่ว่าเขาก็ไม่รับไง เราก็เลยเออจ้างมันเถอะ เราอาจจะไม่ได้เล่นนานก็ปล่อยให้คนเล่นนานเขา อยู่กันไปนะครับ โอเค อันนี้มันเหมือนมีของส่งมาแฮะ หรือว่าเรายังไม่เคยมากดรับ เรากดรับดิ เรากดรับทุกวันนะ ทำไมของมันได้เยอะวะ เดี๋ยวนะ ไปดูจดหมายกัน เดี๋ยวนะ นี่ วันนี้วันที่สิบสามอ๋อ มันเป็นรางวัลท้าทายของเมื่อวาน อ่า สิบสาม นี่ พลังสูงสุดอันดับสิบเก้า อันนี้ก็ อันดับสามสิบห้า อันดับสามสิบ แคมเปญหลักที่สามสิบเจ็ด แล้วก็บาร์โฟสิ้นสุดแล้ว อันนี้คือรางวัลของคุณ นะครับ และนี่คืออะไร อ๋อ ตอบแบบสอบถาม อันนี้ตอบไปแล้ว มีอะไรอีกไหนดูดิ อ่า เมื่อกี้เราได้มาแล้วก็เนี่ยครับ ไอยาต่อสู้เนี่ย อันนี้ก็อย่าลืมเปิดนะ ถ้าไม่เปิดไม่ได้ใช้นะบอกก่อน เออ นี่ เห็นไหมไอ้สุ่ม ไอ้สุ่มนี้ได้มาอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้รับเก้ามาด้วยนะ แล้วก็อันนี้คือจริงๆ อันนี้เป็นของจำเป็นที่สุดอะเราก็ใช้บ่อยที่สุดนะครับ แต่บางทีก็ไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าแบบพอรีแล้วมันเข้ามาใกล้ๆก็เออ ก็เลยไม่ต้องได้ใช้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ อุ๊ย อุ๊ย เอาตัวไหนดี ตัวนี้ที่เรามีอยู่แล้วกับตัวนี้ เอาตัวไหนดีทุกคน แต่เนี้ยเราไม่ต้องอัพเพิ่มไง เอาตัวนี้แหละ เอาน้องมายาแหละเนาะ เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะลองอัพให้ทุกคนดูไปเลยนะครับ อ่ะ เป็นน้องมายาแล้วกัน อ่า ชื่อในเกมเนี่ยเป็นราชินีมดนะ แต่ว่าในในตัวเกม Ragnarok จริงๆอ่ะ น้องชื่อมายานะครับ อ่ะ นี่ เราได้มาแล้วนะครับ เราก็ไปเพิ่มดาวนะครับ นี่จิ้มเพิ่มดาว เย้ ระดับเพิ่มแล้วครับ โอ้ มันใช้ไอ้นี่ตั้งสี่อันแน่ เราต้องไปเพิ่มดาวอีพวกตัวม่วงด้วยนะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็นี่ครับ มามาทะลวงนะครับ แล้วก็อัพเวลที่เราดองไว้นะครับ แปดหมื่นสี่ โอ้ อ้าว หมด เมล อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค อันนี้เราก็เปลี่ยนใส่ มันแตกต่างกันตรงไหนวะทำไมต้องให้เปลี่ยนใส่ด้วย อะไร อ่ะเดี๋ยวนะเปลี่ยน อ๋อมันสิบกับสิบเอ็ดโอเคใช่นั่นแหละ อืม แล้วก็วิธีการอัพอุปกรณ์นะครับ เราอัพได้หมดแหละแต่ผมเลือกอัพที่มันเป็นแบบสีม่วงขึ้นไปเท่านั้นนะคะเพราะอันอื่นมันหาง่ายเนาะ แล้วผมไม่มั่นใจว่ามันจะรีกลับมาได้ไหมด้วยผมก็เลยเลือกอัพที่มันเป็นสีม่วงไปก่อนนะครับทีนี้ วิธีการอัพพวกอุปกรณ์พวกนี้เราสามารถเอามาอัพได้นะอีพวกของเหลือเนี่ย เนี่ยทุกคนจะเห็นเลเวลตรงนี้ใช่ไหมนี่ ก็เลือกอัพทีละห้าหรืออัพทีละสิบก็ได้นะครับ อ่ะแปดละเก้าแล้ว นะโอเคสิบ นี่ ก็จะสิบแล้วนะครับ ก็อัพไปเลยเอาเท่าไหร่ดี อู้ยี่สิบแปดเลยเหรอ ลบลบลบ สิบสามสิบสี่ สิบห้า อ่าสิบห้าแล้ว แต่ก็อยากอัพไปหมดเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเกมนี้ถามว่าจะเล่นต่อไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันครับแต่ว่าถามว่าช่วงเวลาว่างเล่นเพลินๆไหม เกมนี้เล่นเพลินๆนะอยากให้ทุกคนแบบเออเข้ามาเล่นกันดูนะ เพราะว่ามันก็เป็น Ragnarok แหละ ถึงชื่อตัวละครมันจะไม่ใช่ก็เถอะนะ อย่างตัวนี้อ่ามันต้องเป็น blacksmith ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นช่างพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่งตัวเนี้ยมันดูเป็น whitesmith มากกว่าที่จะเป็น blacksmith นะ เพราะว่าชุดมันขาวไง เอ๊ะแต่ blacksmith ก็ขาวนะ หรือเปล่าวะเออนั่นแหละนั่นแหละ อืม แล้วก็มีอ่ะ เนี่ย carnival ครบอีกแล้วนะครับ ก็นั่นแหละทำ quest ผ่านแล้วก็อย่าลืมเข้ามารับนะเพราะจริงๆมันก็ได้ของดีนะเนี่ยมันจะได้ดาบทองอีกอันด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็น quest ประจำวันนะครับทุกคน quest ประจำวันก็คือมีด่านด่วนด่านด่วนคืออันนี้เอาชนะนะครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจดูโฆษณาก็กดนี่รีบเอาชนะไปเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันให้สองทีใช่ไหมนี่ชนะแล้ว ได้ของแล้ว แล้วก็ เข้า เข้าร่วมเส้นทางด่านเส้นหลัก ด่านหนึ่งครั้งจริงๆมันคือเส้นทางหลักนะครับก็คือนี่แหละเส้นทางหลักนะ จริงๆถ้าสมมติอ่ะอ่ะผมยอมรับเลยว่าไอ้สิบแปดเนี่ยผมไม่ผ่านเว้ย <laughs> ผมเล่นมาเมื่อคืนประมาณ สี่ห้ารอบแล้วไม่ผ่าน นะ คุณก็สามารถเข้ามาเล่นนี่ครับย้อนด่านไปไอ้ไอ้ไอ้ที่เราผ่านแล้วเนี่ยได้นะ มันก็จะปลดล็อกเหมือนกันนะครับแต่ขออนุญาตไม่เล่นนะเพราะเดี๋ยวคลิปจะนานนะ แล้วก็อ่าสังหารสัตว์ประหลาดก็คือสังหารในด่านนี้แหละครับนะ แล้วก็มีอ่า เข้าร่วมเซนนีดันเจียด เข้าร่วม เอ็กซ์ พี ดันเจียดนะครับ แล้วก็เข้าร่วมอ่าอุปกรณ์ดันเจียดนะครับ ก็คือนี่ดันเจียส นี่ท้าทายนะครับ เอาจริงๆนะ ไอเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ย ไอแสนหนึ่งเนี่ย ไม่ผ่านเว้ย ทำไงก็ไม่ผ่าน ซึ่งแบบ แล้วความหมายคือไม่ชนะก็โดนกินความท้าทายด้วยนะ ซึ่งแบบ อ้าว เวรกรรม แต่ถ้าถามว่าไม่ชนะมันได้มันได้ของรางวัลไหมได้ แต่มันได้น้อยกว่าที่ชนะไง แล้วทีเนี้ยมันได้น้อยกว่าอีด่านที่แล้วด้วยไง ซึ่งแบบเชี่ยแล้วกูจะเล่นทำไมวะ กูรอให้แบบว่ามันเก่งๆมากๆก่อนแล้วค่อยมาทลายเด็เออ บ้าบอมาก ส่วนถ้าใครแบบเออแบบตัวก็ยังไม่ค่อยได้อัพของก็ยังไม่ค่อยได้ซื้อ แต่ขี้เกียจเนาะแบบวันนี้ง่วงแล้วอย่างเงี้ยครับ แบบวันนี้ว่างเล่นแค่ตอนช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วจะนอนแล้วเนาะ คุณกดกดล้างทั้งหมดไปได้เลยนะครับ คือมันจะเล่นทั้งสามอัน เนี่ยนะครับ มันให้อย่างละสองนะ ไม่ใช่สองอัน อันไหนก็ได้ใช่ไหมมันให้อย่างละสองอันนะครับ แต่พอกวาดล้างปุ๊บหกอันนั้นนะคือจะหายไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าคุณไม่ได้จะเล่นจริงๆ หรืออัพตัวเนาะก็แนะนำกวาดล้างไปเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะกวาดล้างให้ดูนะ อ่ะอันนี้เส้นนี้นะ ผมผ่านด่านที่อ่าเวลหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้อ่าเพิ่งชนะมาเวลศูนย์นะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ผ่านจริงไม่เข้าใจ แล้วก็อันนี้ก็เวลศูนย์เหมือนกันนะครับ นี่พอกวาดล้างปุ๊บ อ่ามันถามว่าคุณต้องการจะใช้จำนวนฟรีทั้งหมด ยืนยันกวาดล้างทั้งหมดใช่ไหม อ่ายืนยันนี่ครับ อันนี้คือของจำนวนที่ได้เนาะ เราก็จะได้ของอันเนี้ยไปอัพด้วยนะครับ แล้วก็ได้หินตีบวกนะครับ แล้วก็ได้เงินเนาะ โอเค พอได้ของมาแล้วเราก็อัพเลยจ้า อ่ะ หมดครับ ส่วนเซนนี้เนี่ยหาง่ายนะ เพราะว่าแต่ละด่านมันให้ทั้งเบิ้ลให้ทั้งคูณ นี่ พอเรากดกวาดล้างปุ๊บ มันก็เหมือนเราเล่นเองนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกไปเลยทันทีนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ได้เพิ่มมา อ่า เรียกหนึ่งครั้งแบบสุ่ม อันนี้คือนี่ อันนี้ก็จะเป็นอัญเชิญนะครับ ก็ ขอข้ามนะ เพราะว่า ตอนนี้เราต้องดูคลิปอะแล้วก็ระหว่างเรียกสิบกับเรียกหนึ่ง เรียกหนึ่งอะผมไม่มั่นใจเปอร์เซ็นต์การได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเรียกสิบอะมันจะมีเปอร์เซ็นต์การได้ตัวทองอยู่นะ เออผมก็เลยส่วนใหญ่เกมพวกนี้ผมจะเก็บไว้เปิดตัวทองอย่างเดียวนะ แล้วก็มีอันไหนอีก อ่า ร้านค้าสุขคุ้มซื้ออะไรก็ได้หนึ่งนะ อ่า นี่ ก็ส่วนใหญ่แล้วพวกเนี้ยเราจะกด เราจะกดไอเนี้ย ดูยารีเซ็ตนะครับ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ สี่แสน แต่ตังค์ไม่มีไงความหมาย เออ ตังค์ไม่มีนะครับ ก็ยังไม่ซื้อ ก็นั่นแหละ มันให้ดูยารีเซ็ตได้นะครับ ที่เป็นดูโฆษณาอันเนี้ยนะ เนี่ย อันนี้นะครับ เสร็จปั๊บ อันต่อไป แพ็กเกจรายวันซื้ออะไรก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่เติม เราก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้ว เพราะอันนี้ก็ไม่เคยผ่านเลยนะครับ แล้วก็เข้าร่วมอีลิกหนึ่งครั้ง ดูโฆษณาห้าครั้ง ดูโฆษณาก็คือ นั่นแหละ ทุกคนดูไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สุ่มฮีโร่ สุ่มอุปกรณ์นะครับ แบบรวมๆแล้วอะ เราจะได้ดูประมาณหลายอัน แล้วก็ในพวกร้านค้าอีกเนี่ย อย่างร้านค้าเนี่ย นี่เห็นไหม เซนมีก็มีนะครับ มีอันนี้เนี่ย อันนี้เป็นกล่องเปิดอุปกรณ์ก็มีนะครับ แล้วก็นี่ ไอ้แพ็ครายวันก็มี นี่ เห็นป่ะ แล้วก็มีอันนี้อีกนี่ สุ่มนี่ คือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วพอเล่น พอเล่นเสร็จปุ๊บ มันจะมีให้รับ อ่า ของคูณสองเนาะ เราก็กดดูโฆษณาก็จะได้ของคูณสองไง มันก็จะเป็นเรื่องที่ปกติที่ ไอ้ห้าอันเนี่ยจริงๆอะ เราทำเกินด้วยซ้ำนะครับ เราดูโฆษณาเกินห้าครั้งนะ อืม โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ ส่วนรางวัลอันนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ เราก็กดอย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับ มันให้เล่นกี่ครั้งวะเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหมคือตัวฮีโร่เราเยอะอะ เราส่งไหนก็ได้ เดี๋ยวจะทำแค่สีฟ้านะ แล้วก็รีเซ็ตนะครับ เพื่อที่เผื่อเราจะได้แบบสีดีๆขึ้นนะครับ ส่วนไอเนี่ย อ่า มันจะต้องซื้อ วี ไอ พี เว้ย นี่ อ่า อันนี้คือเราทำ อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำนะ แต่ถ้าพอทำเสร็จแล้วปุ๊บอะ มันเด้งขึ้นกดรับปุ๊บอะ มันจะเด้งขึ้นไปหน้าซื้อของเว้ย มันจะให้เราซื้อแพ็คนะ เหมือนแพ็ครายเดือนมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ สำหรับอันนี้นะ ถ้าใครอยากได้นะ คุณต้องเติมแพ็ครายเดือนนะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ เรามาไอ้นี่ในเรียกนะครับ ในเรียกเนี่ย อ่า ฮีโร่มีสองอันนะ มีฮีโร่เนี่ยนะครับ อัญเชิญเทพธิดากับอัญเชิญว่างเปล่านะครับ ไอ้อัญเชิญว่างเปล่าเนี่ย อย่าว่ามันนะ มันมีโอกาสได้พวกตัวม่วงดีๆด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยคือคุณ ถ้าคุณสุ่มสิบ คุณมีโอกาสได้ตัวทอง แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แต่บางทีเคยได้สองตัวด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสุ่มอุปกรณ์ครับ นี่ มันได้อันนี้มาอัพด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนี่สุ่มอุปกรณ์นะครับ นี่ เราก็จะสะสมมาสุ่มเอ้ย อันนี้มีครบสิบว่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูเลย นี่ ก็อันนี้ได้อุปกรณ์ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของของตัวละครนะครับของเรา นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเราเหมือนกัน ใช่ เออ เนี่ยเวลาใส่เนี่ยนะครับ เราก็มาจิ้มเลือกเปลี่ยนเนี่ยได้นะครับ เราจะเปลี่ยนใส่อะไรก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้ก็สีฟ้ามีแค่ดาบนะ นี่ โอเค อันนี้เรียกสุ่มแบบหนึ่งครั้ง เออ สุ่มอุปกรณ์ก็ได้เว้ย แล้วก็มีตัวละครหลักนะครับ ก็ status นะครับ อันนี้ผมอัพเป็น อาร์ โอ แบบจริงๆเลยนะครับ ไอ้ค่า status พวกนี้มันให้มานะ ไอ้ INT เก้า ไอ้ INT เก้าเก้ากับอ่า DEX ยี่สิบเนี่ย อันนี้คืออัพเองนะ อันนี้คืออัพเองนะ ไม่ได้รู้หรอกว่ามัน มันใช่แบบ อาร์ โอ จริงๆไหมอะ แต่ว่าไม่รู้ดิ ก็เป็น อาร์ โอ ก็ต้องอัพแบบ อาร์ โอ ป่ะวะ อ่า แล้วก็ทักษะนะครับ อันนี้ก็คือ อ่า ระดับสีเลเวลเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยผมได้แค่นี้ แล้วก็ทุก ทุกวันนะ ตอนเช้าอ่ะ คุณอย่าลืมเข้ามากดนี่นะครับ วิทยาลัย มันจะแจกเหรียญนะครับ ให้เราเล่นนะครับ ก็มันก็จะได้พวก skill มานะครับ แล้วก็เป็นการอัพทักษะการ อของตัวละครด้วยนะครับ อันนี้มันจะเป็นหินอัพ skill นะครับ มันจะมีบางทีที่มันหลุดได้ skill ออกมานะครับ ซึ่งเราสามารถเอา skill ตัวนั้นอะ คืออันไหนที่เรามีแล้วใช่ไหม เราก็สามารถเอาไป ใส่ได้ เอ้ย อันไหนที่เรายังไม่มีเราก็สามารถเอาไปใส่ได้ นี่ อย่างเช่นอันนี้เห็นปะ นี่นี่นี่นักล่าไฟนะครับ อันไหนที่เรา ยังไม่มีก็คือเราสามารถเอาไปใส่เพิ่มได้ ในในช่องที่มันว่างอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะมีจำกัดช่องนะครับ อันนี้กดรับทั้งหมดนะครับ เสร็จปั๊บ นี่ เห็นปะ คุณเห็นตัวแดงปะ นี่ มันสามารถอัพได้เว้ย นี่ อ่า ตัวไอ้ที่เป็นผลึกเงินก็คือเอาไว้อัพเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมอัพเต็มที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็อันที่เรา อ่ามีแล้วนะครับ เราก็ต้องเอามาอัพดาวนะครับ ให้กับตัว อ่า skill ของเรานะครับ ก็คือเพิ่มเป็นเลเวลนั่นแหละ นี่เพิ่มแหละนะครับ เอ่อ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสาย support นะครับ มันจะ เขาเรียกอะไรนะ มันจะใส่เองเนาะ ส่วน skill ที่เลือกใช้ อันนี้จะเป็นทักษะติดตัวนะครับ อันนี้มันจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไอ้เวทลูกไฟเนี่ย เวลาเราตีด่านอยู่แล้วมันมีบอสที่กำลังปล่อยพลังใส่เรา เรากดตัวลูกไฟเนี่ยนะครับ จะเป็นการหยุด คือจะเป็นการหยุดการโจมตีของบอสนะครับ ที่เป็นแบบ การโจมตีใหญ่อะเออ ถ้าไม่ตายของบอสนะ แล้วก็อันนี้นะ ก็เลือกอันที่ดาวเยอะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนได้นะ อันนี้แผนที่เห็นปะ แต่อันนี้คือมันไม่มีอะไรไง เออ มันมี skill อยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า dungeon นะครับ อ่า เมื่อกี้ท้าทายไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น elite ครับ อันนี้ผมกำลังไล่ทำอยู่นะ ก็คือพอปลดล็อกปุ๊บมันก็เลย จะบอกว่าไงดี มันเหมือนแบบ ไอ้ข้างหน้าด่านหลักคือด่านปกติ ส่วนอันนี้คือด่านยากของด่านหลักเนี้ยครับ คือเหมือนปลดล็อกได้ของมากขึ้นเนี้ยเห็นปะ ไอ้ข้างล่างเนี่ยคือของที่ปลดล็อกได้นะ แล้วก็บัฟเฟเมตอันนี้ก็คือตีบอสนะครับ คะแนนเยอะที่สุดก็จะยิ่งชนะนะครับ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็คือหอคอยร้อยชั้นของเกมหลายๆเกมนะครับ แล้วก็มีเอสถาบันวิจัยนี่ยังไม่ปลดนะเนี่ย เออ ส่วนเรื่องคู่หูก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ อ่า อัพจากหนึ่งดาวก็นี่ใช้ตัวมันเองนะครับ อัพห้าดาวมาก็นี่ครับ ใช้ตัวมันเองสามอันนะครับ อืม ส่วนใหญ่เกมก็จะมีแค่เท่านี้ครับ เกมนี้นะ สนุกนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ก็คือชำแหละกิจแล้วก็ชำแหละต่างๆแล้วนะครับ ก็มันจะมีให้เล่นแค่เท่านี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะพาไปเล่นเกมอะไร คอยติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ